สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ มารับชมนะครับ วันนี้ก็ เรามาลุ้นนะครับเหรียญของ อาจารย์โทนกันนะครับ พอดี ได้มาหนึ่งลุ้นนะครับ ก็เป็นเหรียญของครูบาอริยชาตินะครับทรัพย์แสนล้านนะครับ เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ เนื้ออะไรกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องของ คุณอาจารย์โทนนะครับ โทนบางแค เอฟ ซี นะครับที่ได้มานะครับ ก็ซีลมาอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็ ซีลด้านหน้าด้านหลังนะครับ นะครับ ด้านหลังก็เป็นรูป อาจารย์โทนนะครับ ที่ส่องพาอยู่ที่เราเห็นโลโก้อย่างคุ้นเคย นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็นี่คือซีลตรงนี้นะครับ ที่แกะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นรูปเหรียญนะครับ ครูบานะครับที่นั่งอยู่ในพานนะครับ เป็นในเสมานะครับ ก็จะมีซีลจาก โรงงานเรียบร้อยนะครับ ดูนะฮะนี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่หน้าด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ดู กล่องด้านนอกกันก่อนนะครับ เราจะได้เออ เวลาเราไปลุ้นมานะครับ ก็จะได้ไม่ ดูว่าเออเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ แกะก็ระวังนิ้วกันนิดนึงนะฮะ เพราะคัตเตอร์เรา อาจจะคมนะครับ แกะไปนะครับว่าจะได้นะครับเหรียญนี้อย่างที่หลายๆท่านได้ตามข่าวในเพจของอาจารย์โทนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นะครับ เราค่อยๆแง้มกันนะครับแกะด้านนี้นะครับ โอ้ย นี่นะครับก็มี ยังไม่เห็นได้เห็นนะครับ แต่เราเราก็น่าจะสวยอยู่นะครับ เป็นรายการ ที่สิบสามนะครับ ว้าว รายการที่สิบสามนี่ นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมา เนื้อ สาม เค นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ เป็นรูปนะครับ ท่านครูบาอริยชาตินะครับ นั่งอยู่ในพานนะครับ สาม เค นะครับ ตัวนี้ นะครับ ดู ดูหน้าท่าน นะครับ สวยงาม นะครับ สวยนะครับ สวยมากเลยนะฮะ เป็นครูบาอริยชาตินะครับ สวยจริงๆนะครับถ่ายท่านใดที่มีไว้บูชาก็เก็บไว้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นเนื้อ สาม เค นะครับ พอดียังไม่ได้แกะซีลนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการรักษาเนื้อผ่านนะครับ นะครับ ให้ดูดีกว่านะฮะ เป็นรายการที่ สิบสาม นะครับ เนื้อ สาม เค ด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับ ก็จะเป็น พัดนะครับ ตรงนี้มีตอกโค้ดนะครับ หมายเลขนะครับ หนึ่งสามสามหนึ่ง นะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ ถ้าดูผิด หรือหนึ่งสามสามหกเนี่ยครับพอดีไม่ได้ใส่แว่นตานะครับ สายตาเริ่มไม่ดีอยู่ แล้วก็มีโค้ดนะครับ ตรงนี้ นะครับ โค้ดตรงนี้นะครับโค้ดภาษาจีน นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังโดยรวมนะครับ ก็จะเป็นชื่อนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ เศรษฐีทรัพย์แสนล้านนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะฮะ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเลขผมขออนุญาตส่องนิดนึงนะครับ เลขนะครับ เลขนะฮะ น่าจะเป็นหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ หนึ่งสามสามหนึ่ง เลขสวยมาก เลขหามนะครับ วันหน้าต้องไปแทงหวยนะครับ นี่ก็เป็นภาพโดยรวมของเหรียญนะครับ พอดียังไม่แกะซีลจะเก็บไว้ นะครับ รายการ เนื้อ สาม เค นะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ วันนี้ก็ เอามาให้ชมกันนะครับ ของอาจารย์โทนบางแคนะครับ แล้วก็ ดูกันนะครับ เหรียญของ อาจารย์เขาทำออกมาสวยงามมากครับ แล้วก็ดู สวยนะครับ แล้วก็ดูเข้มขลังมากนะครับ แล้วก็ได้ครูบาอาจารย์ นะครับในการปลุกเสกนะครับ ดีมากเลยนะครับ ก็ท่านใดมีก็เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวก็ ทางผมก็จะหาเก็บไว้นะครับด้วยนะฮะ ช่วงนี้ราคาก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ก็ เก็บหาได้เลยนะครับ เก็บไว้นะฮะ นะครับ ก็ยังมีให้ลุ้นอยู่นะครับ ก็ไปดูติดตามอาจารย์โทนได้เลยนะครับ ส่วนผมก็วันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ครั้งหน้าเราจะมาลุ้น พระเกจิองค์ไหนนะครับ ลุ้นหมายเลขกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันครับผม